สวัสดีครับแล้วผมมาสอนทำโปรนะครับแบบโปรแบบใช้จาก Aob Data แล้วกันนะครับ ซึ่งสองตัวนี้ผมจะใช้ใช้พาทำตัวหมัดจมกับตัวไหลนะครับ เราใช้ Python ง่ายๆนะครับ ให้เราทำการ install ตัว package pymem นะครับ แล้วก็ import เข้ามาเลยครับ pymem as pm เนาะเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็มาสังเกตว่าตัว FiveM เราเนี่ย process มันชื่ออะไรนะครับ ของผมจะเป็น FiveM G T A process นะครับ ก็จะเป็น handle นะครับเท่ากับ pm pymem เขียนชื่อเข้าไปครับ G T A process exe นะครับ แล้วก็นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะทำการสแกน Aob Data นะครับ ก่อนจะสแกนเราต้องทำการเช็ค cache นะครับ ว่ามี Aob Data ที่เราเคยสแกนไว้ในตัว PID อยู่หรือเปล่าแล้วเรานี่แล้วก็ทำการเช็คไฟล์ก่อนนะครับ เป็น import os นะครับ แล้วก็ if os path is file cache json นะครับเออถูกแล้วถ้ามีแล้วก็ทำการ read เข้ามานะครับ ก็จะเป็นการเอ่อก็จะเป็นตัวนี้ f open cache json อ่าแล้วก็เป็น data own data นะครับ เป็น f read ครับ ประมาณนี้ผมเปิดเข้าไปในโฟลเดอร์นี้ก่อนนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ทำการ import JSON เข้ามาด้วยครับ เราจะลองทำการสร้างไฟล์ cache สมมติว่าเรามีไฟล์ cache อยู่ ก็จะเป็นสมมติว่าจะเป็น PID นะครับ หนึ่งพัน อะไรเงี้ย punch ก็จะใส่เป็นค่า address อะไรของมันไปหนึ่ง ad body ก็จะเป็น ad อะไรของมันก็ว่าไป แล้วเรามาลองดู แล้วก็เป็น data นะครับ เป็น json load ลองดูได้หรือเปล่า อ่า ได้ละโอเค ประมาณนี้เนาะ แล้วก็เราจะทำการสร้างตัวนี้ไว้ PID เท่ากับ process ไอ ดี นะครับ แล้วก็ punch address เท่ากับ none ไว้ก่อน แล้วก็ body address เท่ากับ none ไว้ก่อน เราจะมาทำการเช็คว่า data จุด PID เนี่ยเท่าเท่ากับ PID หรือเปล่า ถ้าเท่ากันนะครับ ก็ก็แสดงว่าเป็นตัว P D เดียวกันก็คือต้องใช้ค่า address ที่เราทำการ cache ไว้นะครับ เสร็จปุ๊บ อืม ก็จะเป็น punch address เท่ากับ data punch body address เท่ากับ data body แบบนี้ แล้วก็หลุดจากตรงนี้มานะครับ if punch ก็เท่ากับ none ก็ทำการสแกนนะครับ ก็จะเป็น punch address ก็จะเป็น handle นะครับ handle pattern scan all นะครับ แล้วก็เอาตัว Aob Data ที่เรามีมายัดไว้นะครับ ในนี้ เสร็จแล้วก็ทำการใส่ x เข้าไป แล้วก็ใส่ backslash สองรอบนะครับปึ๊บปึ๊บแบบนี้ นี่ แล้วก็ return multiple value เป็น false นะครับ แล้วก็ทำการหา body address ทำเหมือนกันครับ แล้วก็เอา body address มาใส่ เอ้ body address อยู่ไหนเอ่ย ตรงนี้ครับ นี่ แล้วก็มาวางใส่ อ่ะ เสร็จปุ๊บนะครับ แล้วก็ทำการนะครับ เขียนไฟล์ลงไปนะครับ เราจะทำการเขียนไฟล์ อ่า เดี๋ยวนะ เป็น W นะครับ ก็จะเป็น f open นะครับ cache w เอ่อ แล้วก็ ยังไงนะ เดี๋ยวนะ ก็จะเป็น f JSON encode ยังไงเอ่ย แต่ผมไม่ได้แค่เขียน ผมไม่ค่อยได้เขียนตัว Python นานละใช่ dump ไหม น่าจะ dump เนาะ นี่ครับ แล้วก็ เป็นแบบปึ๊บเป็น P I D นะครับ แล้วก็ P I D เอ่อ punch punch address body body address แบบนี้ไหม แล้วก็เป็น f close เฮ้ย เราลืมตัวนี้หรือเปล่า f close นะครับ เดี๋ยวเราลองปริ้นตัว hex punch address แล้วก็ body address มาก่อน โอ้ย ผิด ลองรันดู อืม indent ใช่ไหม indent บรรทัดที่สอง เออ เดี๋ยวนะครับผมลองรันเองดูก่อน อืม มัน error อะไรไม่รู้เมื่อกี้ อันนี้คือกำลัง pointer scan นะครับ อ่ะ นี่เราได้มาแล้ว สปุ๊บนะครับ มาเช็คว่ามันได้กำเขียนหรือเปล่า อ่า นี่มันเขียนลงไปแล้วนะครับ เห็นไหม เราลองเปลี่ยนตัวนี้มาไว้ข้างนอกนะครับ เราจะลองรันใหม่อีกรอบหนึ่ง เห็นไหมครับว่ามันเร็วขึ้นเพราะว่ามันเอา cache ตัวใหม่ตัวเก่ามานะครับ เราจะลองเอาตัวเนี้ย มา อ่านดูนะครับ เป็น read float เป็น punch h d punch h d แล้วก็เป็น handle เอ่อ read float body address นะครับ ทำการรันเช็คใหม่ เห็นไหมครับว่าตัวแรกก็คือค่าหมัดเนี่ยก็จะเป็นค่าตัวไหลนะครับ ปกติ เสร็จแล้วครับ อันนี้ก็คือเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะ ทำการทำหน้า ซี เอ็ม ดี นิดหน่อยให้มัน copy path มาก่อน ก็ หน้า ซี เอ็ม ดี ของเราก็จะมีอะไรก็ว่าง ก็จะเป็นแบบ pro FiveM โง่ๆนะครับ เขียนไปโง่ๆเลย ก็จะมี punch เอาแบบนี้กัน punch input ครับ set punch แบบนี้ แล้วก็ set body เราใส่เป็น float นะครับ ครอบไว้ เราไม่มี error exception นะครับ เราไม่ทำ เสร็จปุ๊บนะครับ แล้วก็เป็น handle นะครับ write float punch address punch ก็จะเป็น body แค่นี้ครับ เสร็จแล้ว อันนี้คือขั้นตอนง่ายๆในการทำ สมมติว่าลองรัน เห็นไหมครับ ก็จะมีแบบ ศูนย์จุดสามห้า ยี่สิบ อะไรเงี้ย สมมติว่าเราจะอ่านด้วยว่าตอนที่มันเขียนไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบ punch เอ่อ handle read float punch address จะมี body เป็น body address ครับ เราเขียนเท่าเดิมเลย ศูนย์จุดสามหก นะอาจจะเพิ่มนิดหน่อย ศูนย์ เห็นไหมครับ ค่าก็จะขึ้นมาให้เราดู แค่เนี้ย เสร็จแล้วครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ ถ้าเราทำไมเหตุผลที่เราใช้เป็น Aob Data เพราะว่าสมมติว่าตัวเกมมันเปลี่ยน build เนี่ยอาจ Aob Data อาจจะไม่ค่อยเปลี่ยน แต่บางที่อาจจะเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่สถานการณ์ว่าทาง developer เกมมันทำมันยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ